เอกสารเราจะให้ดูละเอียดนิดนึงเนาะแต่ตอนนี้เรา ออกสื่ออยู่ก็ <laughs> เก็บนิดนึงนะ
ต้อง save นิดนึงนะครับ เพราะว่าบางคำอย.พูดไม่ได้ เราก็ต้อง save ให้กับลุงพลแล้วก็แบรนด์ของ TP Skin นะครับ เราต้องทำตามกฎของอย.นะครับ
ครับคือคำพูดได้มันแทบไม่มีเลยนึกออกไหมครับ
790ครับ
รอบนึงครับ
พูดได้แค่ 790 ครับลุงพลจะพูดได้ประมาณนี้นะครับ
นั่นแหละครับ นะอันนี้คือปลอดภัยที่สุดนะฮะ <laughs> นะโอเคแล้วก็จะมีพวกตระกูลวิตามินอ e ที่เป็นสารสกัดที่บริสุทธิ์เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็สารสกัดจากผึ้งป่าสีดำที่หายากนะครับจากสวิตเซอร์แลนด์นะบ้านเราก็จะไม่มีสารสกัดประเภทนี้นะครับก็จะมีไม่กี่แบรนด์นะครับที่เอาเข้ามาใช้เพราะว่า เรียกว่าราคาสูงมาก นะครับสูงมากนะครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่อง nano white นะครับอันนี้ก็ตรงตัวอยู่แล้วนะครับ white สีอะไรครับ ครับ นะครับแล้วก็จะมีสารสกัดที่เป็นเกี่ยวกับกลุ่มสเต็มเซลล์นะครับจากเมล็ดองุ่นก็เป็นพันธุ์หายากที่ฝรั่งเศสนะครับก็จะมีบางแบรนด์เท่านั้นที่เอาเข้ามาใช้ นะครับ นะอันนี้ก็เป็น6ตัวที่เราเอามาเป็นชูโรงแล้วก็ เป็นนวัตกรรมการผลิตก็คือแนวใหม่นะครับเป็นนวัตกรรมใหม่ก็คือปกติผิวหน้าเราเนี่ยมันจะมีทั้งคนผิวมันไม่มันผิวแห้งใช่ไหมครับถ้าเราใช้ครีมที่ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นสารสกัดที่มาจากน้ำนะครับมันก็จะไม่ค่อยเข้าคนที่เป็นผิวมันน้ำกับน้ำมันไม่เข้ากันอยู่แล้วนะครับทีนี้สารสกัดเราก็เลยเป็นนวัตกรรมที่เอาน้ำกับน้ำมันเนี่ยเข้าด้วยกันได้ ฉะนั้นผิวอะไรก็ตามมันสามารถทาเข้าไปแล้วเนี่ยก็ซึมเข้าสู่ชั้นลึกได้เพราะว่าการที่จะทำเทคโนโลยีตัวนี้ได้ก็คือสารสกัดต้องเป็นโมเลกุลที่ละเอียดมาก นะครับมันจะละเอียดมากนะครับสามารถเราทาเนี่ยแล้วมันก็ค่อยผลักเข้าเซลล์ผิวได้เร็วขึ้น เนาะจะละเอียดยังไงเดี๋ยวเราก็มี paper ให้ดูเนาะมีเอกสารให้ดูแต่ตอนนี้เราอยากสรุปแบบนี้ว่า ชื่อครีมนะครับ ทุกท่านเนี่ยดูป้ายชื่อครีมนิดนึง นะครับผมดูตรงนี้แล้วกันนะฮะ Natural Recovery นะครับใครได้ภาษาอังกฤษบ้างครับ Recovery แปลว่าอะไรครับ ฟื้นฟู Recovery เซลล์เรานะครับ Whitening คืออะไรครับ นั่นไงนะครับกระจ่างใสก็มานะ และก็ protection ปกป้องนะฮะนั่นหมายถึงว่าครีมของตัวนี้นะครับมีคุณสมบัติ3ตัวก็คืออะไรครับ อะไรครับอะไรครับ แล้วก็ นั่นแหละครับ TP Skin ขอบคุณครับ เดี๋ยวลุงพลแจกรางวัลนะฮะ
นะ มีคนที่เก่งภาษาเยอะนะครับแต่ไม่กล้าแสดงออกนะครับพอดี คุณรัชนีโลกายุทธตอบให้หมดนะครับแทนยูทูบเบอร์ที่อยากตอบแต่ไม่กล้าที่จะตอบใช่ไหมโจ้ เห็นไหมครับโจ้บอกผมอุตส่าห์เก็บไว้แล้วนะเนี่ย ยังเอาผมมาเกี่ยวอีกนะครับ นะ
หลายคนถามว่าตอนนี้มีโปรอะไรครับลุง ขอโปรหน่อย
สำหรับโปรโมชั่นนะครับ ที่ลุงพลป้าแตนนะครับ ได้พูดคุยกันแล้วนะครับ 1,000 กระปุกแรกที่เรานะครับ ผลิตออกมานะครับมีทั้งหมด 1,000 กระปุกนะครับเท่านั้นนะครับล็อตแรกนะครับ เราจะ จำหน่ายคู่กับ เจลล้างหน้า1หลอดนะครับ TP Skin นะครับ1กระปุกนะครับ มี10กรัมนะครับ อันนี้แถมนะป้าแตนถามเรื่องกรัมใช่ไหม10 มิลลิลิตรป้าแตนนะครับ ครับ ก็จะ รวมอยู่ที่790เท่านั้นนะครับค่าจะส่งฟรีนะครับทั่วประเทศนะครับ ถ้า FC ท่านใดนะครับ ต้องการนะครับให้ยูทูบเบอร์ ที่ FC ทุกท่านติดตามนะครับอยากให้เขามีรายได้นะครับ ก็สั่งในนามของยูทูบเบอร์ช่องนั้นๆนะครับ และทุกคนจะมีรายได้กันนะครับ ก็อยากจะให้ FC นะครับกระจายรายได้ให้ทุกคนนะครับ ยูทูบเบอร์ทุกช่อง ได้มีรายได้อยู่กับลุงพลป้าแตนไปนานๆนะครับ โดยที่ลุงพล กับป้าแตน ไม่ต้องทำอะไรก็ได้
สร้างว่าให้ขี้ขลาด
หมายถึงว่า เฮ้ยเฮ็ดคือเก่าละงานมันจะบ่เฮ็ดจังไดเนาะเขา ดำไปตั้ง52ไร่หุ่นผู้ใดสิเกี่ยวให้ก็บ่ไปเกี่ยวเองนะ
ย่านขี้ขลาดก็สั่งว่าขี้ขลาดซะดอกวะ
คือหมายถึงว่าทุกคนนะครับมีรายได้ลุงพลอยู่ได้ทุกคนอยู่ได้ นั่นคือเราเดินไปด้วยกัน นะครับ เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง นะครับ ใครที่มียอดสั่งน้อย ไม่ต้องน้อยใจ กับยอดสั่ง แค่ขยัน นะครับขึ้นไลฟ์ที่ไลฟ์ก็ขาย TP Skin ทุกครั้งคู่กับมาดีพีซ คู่กับลูทีนแซดคู่กับรีอา คู่กับกาแฟกกอก ไลท์แม็กด้วยนะครับ โดนไปกี่นัดแล้วครับลองดูดิ FC เขาจะอดใจไหวไหมมันต้องมีสักผลิตภัณฑ์นะที่ FC เขาตัดสินใจซื้อ ผมเชื่อว่า FC เขาดูเราอยู่ ใครนำเสนอได้ดี เขาจะสั่งกับคนนั้น ใครที่คุยไม่เก่งหัดคุยให้เก่งเหมือนลุงพลนะ ลุงพลนี่ถือไม้ไม่ได้นะ แทบจะดึง แทบจะไม่หลุดเอ๊ะท่านทนายสมเกียรติท่านสงสัยจะร้อนแดดมั้งต้องรอให้แดดร่มลมตกก่อนใช่ไหมครับ
เชิญครับเชิญครับ
หรือว่าจะรอให้ฝนตกก่อนครับ
เชิญครับเชิญ
เรียนเชิญท่านทนายสมเกียรติด้วยนะครับผมคุยคนเดียวแล้วก็เริ่มเหนื่อยแล้วนะครับ เบาหวานหรือว่าเมื่อคืนหนักครับเบาหวานครับ อยู่ดึกนะครับ 4 ทุ่ม
ครับตอนนี้TP นะครับมีโปรโมชั่นนะครับ ส่งฟรีทั่วไทยนะครับภายในประเทศนะครับส่วนต่างประเทศเราเก็บค่าขนส่งนะครับเพราะว่าค่อนข้างที่จะสูง แล้วก็1กระปุกแถมเจล1หลอดนะครับเจลขนาด10กรัมนะครับ เจล1หลอดครับสั่ง10กระปุกก็ได้10หลอดนะครับแล้วก็ สั่ง10กล่อง สั่ง10กล่องป้าแถมกำไร ป้าให้กำไรมงคลปลุกเสกจากพระอาจารย์พลนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
ปลุกเสกจากพระอาจารย์พลนะครับ10กระปุกนะครับแถมนี่เลยครับกำไร
ยื่นฟังน้องหนุ่มก็ได้ครับ อ่ะ
ครับโปรโมชั่น
ส่งไมค์ให้ทนายหน่อยนะครับ
อ้าวทำไมครับ
พูดเลยครับพูดเลยครับพูดถึง
เดี๋ยวก่อนอื่น
ในความยินดีก่อน
มอบกล้วยให้พี่ก่อน เอาอะไรจะได้กล้วยกล้วย ให้พี่พลก่อนนะครับ
คุณครับ
มี คนเปิดบินแล้วยัง
ครับ
มี
รอพี่ทนายเนี่ยครับ
เหรอ งั้นผมเอา10 อัน
สาธุอ่ะขอบคุณครับขอบคุณครับ
10 อัน 10 กล่อง
ครับ
เอ้ยมีของแถมไหม
ครับ
โอเค
ครีมนี้ต้องบอกว่า
นะครับขออนุญาต
ใส่ใจอย่างเดียวไม่พอนะครับเราเอาใจใส่เข้าไปด้วย นะครับมันมีใจอยู่ข้างในนะครับ
นะครับ ก็ จะลองใช้
ครับ
นะครับ จะลองใช้ นะครับ ผมก็อยากจะอ่อนกว่าวัยเหมือนกัน
ต้
เมื่อกี้
องบอกว่าต้องใช้ครับ
อาจจะใช้ครับนะ
ต้องใช้ครับ
เพราะว่าเมื่อกี้ถามจากแอดมินแล้วเขาบอกว่าถ้าทนายใช้นะ น่าจะเด็กขึ้น เขาพูดอย่างนี้เมื่อกี้เกลแฟร์คุยอยู่ว่า ดียังไงก็บอกใช้แล้วน่าจะเด็กขึ้น ตัดสินใจซื้อตรงนั้นเลย โอเค เอา10กระปุกครับนะบอกนะ
ครับแอดมินได้ยินนะขอบคุณครับขอบคุณทนายสมเกียรติ
ในนี้มีกระปุกเป็นอย่างนี้หรืออย่างนี้ครับ
ไม่ใช่เป็นกระปุกครับอันนี้แถม่
อ๋อนี่ตางหากแบบคล้ายๆทดลองใช้นะอะไรอย่างนี้นี่
ครับ แกะเลยครับแกะเลย
เดี๋ยวแกะให้พี่ทนายดู
แกะเลยครับแกะดูแกะโชว์เลยครับ
แกะมุกนะ ไม่เอาแกะเลย
ครับ ครับ
มันไกล
10 กระปุกทนายรู้ยังว่ามีอะไรให้อีก
ไม่รู้ครับ
ดูข้อมือพี่นาทีเป็นหลักครับ
ปลุกเสกจากพระอาจารย์พลนะครับ
อ้าวเหรอ
ครับ
งั้
มีวัตถุมงคลเป็นกำไรข้อมือให้
นคืนไอ้ต้นได้ไหมเมื่อกี้เพิ่งซื้อไอ้ต้น ผมพูด
อ๋อ นั่นเขาเอามาจากบุรีรัมย์
นี่ครับด้านในนะครับด้านในแกะมาก็จะเป็นอย่างนี้ครับ
รีบ
วันนี้ครับ
ก็แพ็กเกจสวยนะฮะนี่
ต้นน้ำตาไหลแล้วโอ้โหเพิ่งได้รับเงินเมื่อกี้
นะครับสวยดีครับนะครับ นะฮะแม้จริงๆต้องให้มีคนมาลองทาซะเลยนะดีไหม
ลุงพลนะ
<laughs> นะ
ผม
เหงื่อไม่เหงื่อใช่ใช่ใช่ต้องหา
เปิดให้ดูครับเปิดดู
อ่ะพี่เอาเลย ข้างในมันเป็นครีมสีขาว
ครับ
แบบ อ๋อไข่สีขาวคล้ายๆ อ๋อไข่มุกเลยสีเหลืองๆหน่อยนึง
แปลงกลิ่นครับกลิ่นธรรมชาติ
ครับ
ลองดมได้เลยครับ
ขออนุญาตถามแบบทนายถามได้ไหม
ครับผม
เพราะว่าเขาดูกันเยอะ
ได้
ได้ครับได้ครับ
อันนี้ ได้ผ่านอย.ทุกอย่างหมดแล้วถูกต้องนะครับ
ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างครับ
ถูกไหม โอเคก็งั้นแสดงว่าทุกท่านที่ดูอยู่ สามารถใช้ได้อย่างมั่นใจเอามีเลขจดแจ้งเรียบร้อย นะครับเพราะฉะนั้นทุกคนบอกเอ้ยลุงพลขายครีมอะไรถูกต้องไหมถูก นะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยถามแบบทนายถาม นะครับเพื่อเป็นความย้ำอีกทีหนึ่งกับทางบริษัทด้วย นะครับก็ผมไม่สามารถดมได้นะเพราะปิดปากไว้ก่อน นะครับ ครับงั้นก็เอา10 กระปุกนะฮะ เอาของกลับบ้านเลยนะครับจ่ายตรงนี้เลยได้ไหมครับ
ได้เลยครับได้เลยครับ
เดี๋ยวจะหาว่าโน่นนี่นั่นนะครับถือนิดนึง
เอาป้าแตนมารับเลย
ประเดิม
นะครับครีมของ TP Skin เนี่ยนะครับเรามีอย.จดแจ้งถูกต้องนะครับตามกฎหมายแล้วก็ โรงงานที่ผลิตเราได้รับนะครับมาตรฐานสากลนะครับระดับโลกครับ
มาเลยครับมาเลย 10 ปุกครับ10
มาลุก
ปุก ใส่ถุงให้ผมแล้วครับ <laughs> นี่นะครับ
นี่นะคะ ก็ท่านทนายสมเกียรติทำการประเดิมให้ก่อนนะคะนะทนายสมเกียรติก็ท่านก็ประเดิมให้ก่อนนะคะเปิดเลยนะคะ
ไหนบอกว่าคนนี้มีหน้าที่พูด 790 ไง อ๋อเหรอ อันนี้นะครับทุกท่านเนาะ
เปิดบิลเลยนะคะนี่นะคะ
ถือได้ไหมนัก
ก็
โอเค
ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะ
นะครับ
เราก็อวยพรให้ลุงกับป้านะคะเฮงรวยๆนะคะแล้วพี่น้อง
ฝากลุงเลย
นะครับขอให้ทนายสมเกียรติอวยพรให้กับลุงพลป้าแตนนะครับ
ยูทูบเบอร์รวยกันทุกคนนะคะ FC ก็ขอให้รวยๆนะคะ
ก็ จริงๆก็ รู้จักลุงพลมาก็พอสมควรนะวันนี้เพิ่งจะเห็น ตรงเนี้ยในฐานะที่ตัวเองเป็นเจ้าของแล้วตรงนี้คือ เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ ผมเองเนี่ยก็รู้จักกับลุงแล้วก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้คุยอะไรกันมากนะฮะ แต่วันนี้ได้มาเจอตรงนี้จริงๆไปนั่งรอตรงนี้ไม่ใช่หรอกครับหนึ่งลุงเดาใจถูกร้อน นะครับ สองก็คือรอจังหวะ ว่าเวลาอันเหมาะสมแล้วค่อยเข้ามาให้ลุงจัดการพิธีการให้เรียบร้อยก่อน นะครับแต่จริงๆตั้งใจที่เดินทางมาทั้งหมดเนี่ยก็คือจะมา ให้กำลังใจนะครับหนึ่งต้องให้กำลังใจด้วย แล้วก็อยากให้ทุกท่านที่ดูช่องอยู่ก็ให้กำลังใจกัน นะครับแล้วก็ให้ลุงปังๆขายดีๆนะครับ790 ล้านพอไหม
สาธุสาธุ
ไม่พอ มันไม่แบ่งคนอื่นนะฮะ790 ล้าน นะครับคือรวยไม่ผิด รวยไม่ผิดครับรวยแล้วช่วยคนมันไม่ผิดแค่นั้นเองนะครับก็อวยพรให้บริษัท ตัวทั้งลุงป้าด้วยเนาะ ให้ ขายของดีๆปังๆประสบความสำเร็จไปเลย นะครับนะฮะตามนี้ครับผมนะ
ขอบคุณทนายสมเกียรตินะครับ
ครับ อย่าลืมของของผมนะครับ
ค่ะ นะคะ
อ้าว
อ๋อโอเคครับ
เดี๋ยวให้โค้ชอธิบายเกี่ยวกับ
อะไรครับ
ตัวสินค้าอีกนิดนึงเนาะครับ
ครีมน่าใช้มากเลย
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับโค้ช
ครีมน่าใช้มากเลยนะคะ เนื้อเนียนสวยนะคะ
โอเคครับ ครับครับ
จะเป็นลูกค้าค่ะวันนี้มาเป็นลูกค้านะคะ คุณขาคุณทำหน้าที่คุณดีมากค่ะเด็กชายพลมาเอาไหมพี่ วันนี้จะมาเป็นลูกค้านะคะ ไม่รู้ว่าเขาขายเท่าไหร่อะไรยังไงแต่วันนี้
คุณรัชนีนะคะมาดิพีทนะคะ
ไม่ได้มามอบของขวัญนะคะ ไม่ได้มาให้กำลังใจ แต่มาเป็นลูกค้าค่ะ เราเปลี่ยนบทบาทเราวันนี้เรามาเป็นลูกค้าลุงพลนะคะเพื่อจะต่อยอดให้น้องทั้งสองเนี่ย790 ล้านของลุงที่จะได้จากทนายที่ว่า น้อยไป นะคะเพราะว่าน้ำใจที่ลุงมีต่อทุกคนความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่พี่ว่า ถ้าปล่อยให้คนที่มีวาสนามีความดีนะคะ ประสบผลสำเร็จพี่ว่าสังคมยั่งยืนค่ะนะคะเพราะเนี่ยอวยพรให้น้องยั่งยืนซื้อหมดนี่ ได้เท่าไหร่จ๊ะ ไม่ธรรมดาพี่ไม่ธรรมดา
เซอร์ไพรส์ครับมีเซอร์ไพรส์นะครับมีเซอร์ไพรส์
เลยได้เท่าไหร่ ได้กี่กระป๋องเราไม่รู้คุณขายเท่าไหร่นับเลยค่ะดิฉันจะซื้อค่ะได้เท่าไหร่คะ
นับต่อหน้าสื่อเลยครับลุง
<laughs> 1,000
ขอบคุณคุณนายมากๆนะครับที่มาให้กำลังใจลุงในวันนี้นะครับ
การ์ดรักค่ะรักนะจุ๊บจุ๊บ10,000ได้กี่กระปุกคะโค้ช
ขอได้กี่กระปุกครับ
นี่ก็เรียกเงินแหกหมานนะ
15กระปุกครับประมาณ 15 กระปุก
ได้ 15กระปุก 15กระปุกนะคะลุงพลขอให้ได้ 15,100 ล้านบาทนะคะค่ะ ค่ะ
นี่นะคะ ก็ดีใจกับลุงกับป้านะ
เอาเป็นเงินแหกหมานให้น้องนะคะ
ค่ะ ดีใจกับลุงกับป้านะคะเนาะขอให้ปังๆนะคะ
product น้อง ไปได้ค่ะ นะคะค่ะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมพี่ขอย้ำเหมือนทนายของพี่อย่าลืมนะ5กระปุกเพราะมีแค่1,000 เดียวเดี๋ยวหมดพี่ไม่ได้ใช้แล้วครีมนี้นะคะ test นะคะต้องเปิดหนัง ตอนนี้หนังหน้าเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าใช้ TP แล้ว เดี๋ยวเรามา challenge กันค่ะว่าหนังหน้าดิฉันจะดีขึ้นไหมนะคะรวมทั้งหนังหน้าน้องต้นอ้อ <laughs> ต้นกล้วยนะคะเราจะเป็นพรีเซนเตอร์แล้วลุงขอบอกเลยนะผลิตภัณฑ์นี้ ถ้าไม่ไปอยู่ในช็อปมาดิพิษโกรธนะคะ มีโกรธนะคะคุณมีโกรธนะคะเพราะว่าคือน้องคือกำลังใจ อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นก็แล้วแต่มันก็ต่างคนต่างเล่นบทบาทเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ก็จะมีบทบาทของพี่คือเป็นพี่ เป็นเพื่อนแล้วก็เป็นคนที่ดูแลซึ่งกันและกัน เท่าที่สมองและปัญญาที่มีจะทำได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ย้ำนะลุงกับป้านะ ถ้าตัวนี้ไม่ไปอยู่ในช็อปมาดี้พีทเนี่ยกระโดดปิดช็อปนี้เลยนะคะคุณค่ะค่ะ
ขอบคุณคุณอามากนะครับขอบคุณมากครับผม ลุงมีอะไรจะขอบคุณ FC
ก็ขอบคุณคุณรัชนีโลกยุทธอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ ท่านได้อุปการะเรามาก็ เกือบปีแล้วนะพี่ นะ
ลุงพลจะร้องนะครับ
ลุงพลก็ตลอดเลยนะคะ ก็ ลุงรับรู้มาตลอดนะคะว่า มาดี้พีทแล้วก็ลูดินแซดนะคะพี่อ้อมแล้วก็คุณรัชนีนะคะ อยู่กับเรามาตั้งแต่เราเกิดเรื่องที่มันแรกๆจนถึงทุกวันนี้แล้วเขาไม่เคยไปไหนเลยนะคะ แล้วก็ อยู่กับเรามาตลอดเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นคำปรึกษา ถ้าเราเข้ากรุงเทพ ทุกครั้งนะคะ คนที่จะดูแลเราก็คือแบบพี่อ้อมนะคะ อยู่ที่บ้าน